สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวนันท์ หมุนเชื้อเรียน ปวสพิเศษ 1/1 เลขที่
ชื่อนางสาวสุวรรณี ห เรียน
2 สาขาเทคโนโลยีธุรกิจวิดิทัศน์
ปวสพิเศษ 1/1
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ
วิทยา
จริยธรรมและจรรยาบรรณในการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
จริยธรรมหมายถึงปรัชญาคุณธรรมเป็นสาขาหนึ่งของปรัชญาที่ประกอบด้วยการจัดระบบปกป้องและแนะนำแนวคิดของการกระทำที่ถูกหรือผิดในมุมมองของจริยศาสตร์ ควบคู่ไปกับสดุศาสตร์ ศึกษาและอยู่กับประเด็นของคุณค่าจึงรวมกันเกิดเป็นสาขาการศึกษาใหม่ที่เรียกว่า สดุฐานวิทยาทางปรัชญา การปฏิบัติในการใช้คอมพิวเตอร์ 1. รู้จักเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง 2. สร้างเพจบุ๊กฉุกเฉินขึ้นมา 3. ปรับแต่งเรดิสอย่างสม่ำเสมอ 4. วางแผนในการเก็บรักษา 5. สำรองข้อมูลที่มีค่าเอาไว้ 6. ปกป้องไวรัส 7. ติดตั้งโปรแกรมไว้ที่เดิม 8. ใช้แต่ของใหม่เสมอ 9. รักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สะอาดอยู่เสมอ 10. ปิดเครื่องด้วยวิธีการที่ถูกต้อง วินัยในการใช้คอมพิวเตอร์ 1. หมั่นตรวจสอบไวรัสอยู่เสมอ 2. ควรทำการปรับปรุงซอฟต์แวร์ที่ใช้งานให้ทันสมัยอยู่เสมอ 3. ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมแหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ 4. กรณีใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันควรกำหนดสิทธิ์ในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ 5. ไม่ควรจัดเก็บรหัสผ่านไว้ในเครื่องหรือในระบบโปรแกรมต่างๆ 6. ไม่ควรบอกรหัสผ่านแก่ผู้อื่นเพื่อให้นำไปใช้งานแทนตนเอง 7. ควรเปลี่ยนรหัสผ่านที่ใช้ข้อมูลอยู่เสมอ 8. ควรใช้รหัสผ่านที่ยากต่อการคาดเดา 9. การติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยในการใช้คอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พระบาทสมเด็จพระ ม.นี้ มหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าเดิมมีเป็นสมควรมีบทว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระ ราช ใหม่ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของ สภานิติบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้มาตรา 9 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 การป้องกันคุกคามในระบบคอมพิวเตอร์ 1. ภัยคุกคามทางระบบฮาร์ดแวร์ 2. ภัยคุกคามทางระบบซอฟต์แวร์ 3. ภัยคุกคามที่มีต่อระบบข้อมูล ผลกระทบต่อการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 1. ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลลดตัว ของแฝง 2. เกิดการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็ว 3. ทำให้เกิดอาชญากรรมในรูปแบบใหม่ 4. เกิดความเสี่ยงในด้านการค้าธุรกิจ 5. เกิดการพัฒนาอาวุธที่มีอำนาจการทำลาย ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ